สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Movie Wanderer กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงกัน Known For นะครับ Known For วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ ดาราสาวนะครับที่โด่งดังมากและเป็นที่รู้จักของทุกคนในประเทศไทยเลยสำหรับน้อง Anya Taylor Joy อัญญาโจเซฟีนแมรี่เทเลอร์จอยนะครับเป็นชื่อเต็มๆของเขาเนาะ เกิดที่ไมอามี่นะครับฟลอริดา USA นะครับเกิดวันที่ 16 April นะครับ1996 นะครับส่วนสูง 173 เซนติเมตรนะครับโอ้โหมาละเอียดมากนะครับคือน้องเป็นขวัญใจของ หลายๆคนในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะหนุ่มๆนะครับก็ จริงๆอ่ะนางเป็นน้องคนสุดท้องครับจากพี่น้องทั้งหมด6คน นะครับแล้วส่วนแบบพ่อแม่นี่แบบเชื้อสายหลากหลายมากคือแม่เป็นแบบลูกครึ่งนะแบบแอฟริกัน Spanish แล้วก็อังกฤษนะครับส่วนพ่อก็เป็น Scottish กับอาร์เจนตินา ตอนนางเกิดมา ตอนแรกๆเหมือนตอนเด็กๆก็จะไปโตที่อาร์เจนตินานะครับ จนกระทั่งมาเข้า ระดับประมาณเกือบ high school เนาะที่อังกฤษนะครับซึ่ง พอมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ย ต้องบอกว่านางก็จะแบบ มีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับโรงเรียนเพราะว่าเหมือนสมัยก่อนพอด้วยความที่โตมาที่อาร์เจนตินาใช่ไหมเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษกันขนาดนั้นเหมือนใช้แค่ในบ้าน เราก็จะแบบจะโดนเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยเรื่องของหน้าตานะครับหลายๆคน เราเห็นตอนน้องเขาแบบสวยมาอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่คือตอนเด็กๆอ่ะนางถูกเพื่อนอ่ะบูลลี่นะครับเพราะว่า เหมือนด้วยสรีระหน้าตาอย่างเงี้ยคือนางสวยในแบบของนางใช่ไหมแต่แบบเพื่อนอ่ะชอบแซวว่าแบบตาห่างกันแซวว่าเป็นแบบนางปลาทองอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าทำให้แบบน้องอ่ะ แบบน้อยใจแล้วก็แบบว่าเหมือนโดนแกล้งอะไรเงี้ยตอนเด็กๆบ่อยมากจน แต่ว่านางก็ผ่านมาได้ครับแล้วก็เหมือนเขามีความตั้งใจนะที่แบบว่า วันหนึ่งอยากจะเป็นแบบดาราให้ได้นะครับเป็น แล้วก็วันหนึ่งไปเจอกับโมเดลลิ่ง ก็เลยแบบว่าสุดท้ายก็ได้มาเข้าโมเดลลิ่งแล้วก็มีผลงานการแสดงมีผลงานเดินแบบอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆครับแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกับเขากัน ซึ่งอันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะครับซึ่งต้องบอกว่า น้องเนี่ย ผลงานการแสดงนี่จริงๆเยอะมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรื่องแรกคือเรื่อง The Witch นะครับ The Witch คือจะเป็นเรื่องราวของเหมือนกับแบบมันเป็นหนังแบบสยองขวัญครับแบบย้อนยุค นะครับก็จะเป็นแบบครอบครัวหนึ่งที่ไป อาศัยอยู่ใน
What went we out into this wilderness to find?
ไปที่ ริมป่าอย่างเงี้ยแล้วก็จะตอนมี ทารกหายไปแล้วก็แบบว่าจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่า
Leaving our country, kindred,
จะมี
our fathers' houses.
สิ่งชั่วร้ายเข้า มาเกี่ยวข้อง
For what?
คือจริงๆหนังมันตั้งแต่ปี
For the kingdom of God.
2015 แล้วนะแบบเป็นมีแบบแม่มดอะไรเงี้ยซึ่งแบบตอนนั้นนางก็ยัง
Let us pray.
เป็นแบบวัยรุ่นแบบอารมณ์ high school น่ะหน้ายังเด็กมากนะครับก็จะเป็นแบบเรื่องแจ้งเกิดเรื่องแรกของเขานะครับแล้วก็ ถ้าเรื่องที่ ผมดูแล้วผมแบบชอบเลยนะ ก็คือเรื่อง Split นะครับ Split จิตหลุดโลกนะครับ ก็ เรื่องนั้นเป็นของ M. Night Shyamalan นะครับ เป็นเรื่องราวของ มันจะมีคนที่เป็นแบบวิกลจริตครับ มีหลายๆบุคลิก 23 บุคลิก มีทั้งบุคลิกแบบเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง เป็นเด็ก เป็นตัวอะไรต่างๆเนี่ย 23 บุคลิกอยู่ในคนคนเดียวกัน แล้วก็ไปลักพาตัว พี่น้องมา แล้วก็เนี่ย น้องอัญญาเนี่ยครับถูกลักพาตัวมา แล้วก็พยายามจะต้องหนีออกไปให้ได้นะครับ หนังก็คือจริงๆก็เล่นกับทั้งตัวละครหลัก แล้วก็เล่นกับน้องอัญญาโดยน้องอัญญาเหมือนเป็นผู้ถูกล่ามากกว่าเป็นเหยื่อนะครับ ก็แสดง เป็นแบบสาวที่บอบบาง แต่ว่าต้องต่อสู้แบบสุดใจเพื่อให้หนีมาได้ประมาณนี้แล้วกันก็เรื่อง Split นะครับ อีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ series แล้ว เพราะว่า series เรื่องนี้ก็คือ Peaky Blinders นะครับ Peaky Blinders เนี่ยเป็นเรื่องของแบบมาเฟียที่อังกฤษนะครับ ก็โอ้โห ผมว่า Peaky Blinders พูดไปคนก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆนางออกมาตอนที่ ซีซั่นที่ 5 แล้วนะครับ โดยเข้ามาเป็นจีน่าเกรย์นะครับ ก็จะแบบ มา ต่อสู้กับแม่ผัวอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ออกไปประมาณ 6 ตอน แต่ว่ามันก็ค่อนข้างขโมยซีนนะครับ มาแบบช่วงที่แบบว่ากำลังพีคๆกำลังแบบว่าจะปิดแล้วกำลังจะจบแล้ว ก็ออกมาในช่วงนั้นนะครับสำหรับ Peaky Blinders อีกเรื่องนึงที่เราต้องพูดถึงนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเละไม่ค่อยเป็นท่าเท่าไหร่นะครับสำหรับ The New Mutants นะครับ New Mutants ก็คือ X-Men นั่นเองนะครับ เป็น X-Men แนวสยองขวัญนะครับ มันสยองขวัญเหรอแต่มันเป็นเรื่องของแบบมนุษย์กลายพันธุ์นะครับ ที่ ถูกจับเข้ามาไว้ใน สถานบำบัดนะครับ แล้วก็พยายามจะแบบรวมตัวกัน แล้วก็ต้องหนีออกมาให้ได้นะครับ แต่ละคนก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เพราะนั้นก็จะมีพลังนะครับ ก็เรื่องนี้ นางขายความสวย <laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะคือ The New Mutants เนี่ยด้วยความที่มันแบบโดนดองโดน เปลี่ยนบทโดนอะไรต่ออะไรโดนถ่ายใหม่โดนดองโดนถ่ายใหม่โดนดองจนแบบว่าโอ้โหมันเลยความ hype ของคนที่อยากดูไปแล้วอะพอมันมาถ่ายปุ๊บพอมันมา on air ปุ๊บก็เลยอย่างที่เห็นครับสกอร์อะไรแบบเละไม่เป็นท่าเลยแต่ว่าอย่างน้อยถ้าดูเรื่องนี้ก็ได้ดูน้องอัญญาเทเลอร์จอยแน่นอนครับผม และที่เล่ามา ทั้งหมดจะ
Men are gonna come along and want to teach you
ต้องมาปิดท้ายด้วยเรื่องนี้อยู่แล้วครับสำหรับ Queen's Gambit นะครับ
Doesn't make them any smarter.
ผมรีวิวไปแล้วผมไม่พูดอะไรมากแล้วกันก็เรื่องราวเกี่ย วกับ
You just let them blow by,
นักแข่งหมากรุกที่เป็น ผู้หญิง
and you go on ahead and do just what the hell you feel like.
นะครับ ที่ แบบแข่งชนะระดับประเทศแข่งไปแข่ง ระดับโลก
Someday you're gonna be all alone.
นะครับ เรื่องราวตั้งแต่ เด็กยันโต
So you need to figure out how to take care of yourself.
อะไรคือแรงบันดาลใจให้มาแข่งหมากรุก น้องเขาฝึกยังไงน้องเขามีเทคนิคยัง ไงแล้วใครเป็นคนผลักดันเจอด
Tell the readers of life how it feels
ราม่าอะไรบ้าง
to be a girl.
นะครับ มีเรื่องของยาเสพติดมีเรื่องของเหล้ามี
Among all those men.
เรื่องของผู้ชายมีเรื่องของ
I don't mind it.
การแข่งขันความเครียดโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมด
Chess isn't always competitive.
คนคนเดียว
Chess can also be
น้องอัญญาเทเลอร์จอยคนเดียวแบกหนังแบกซีรีส์ไว้ทั้งเรื่อง
beautiful.
ทุกตอนน้องคนเดียวหมดเลย นะครับ
You're an orphan, Beth.
สุดยอด จริงๆ เพราะฉะนั้นก็
By being alone,
นี่คือผลงานคร่าวๆนะครับ
I feel safe in an entire world of just 64 squares.
จริงๆมีอีก หลายเรื่องนะ เมื่อกี้ที่ผมพูดไปยังไม่หมดจริงๆมันมีที่ผมพูดไปมี The Wiz
Creativity and psychosis often go hand in hand.
Split ใช่ไหม จริงๆยังมี มี True Base นะครับ มีPeaky Blinders พูดไปแล้วมี Last Night in Soho นะครับ
Genius and madness.
Emma นะครับ Emma ก็จริงๆเป็นเข้าฉายในปีนี้เนาะ แล้วก็มี
There's no player in the world as gifted as you are.
Marrow Bone นะครับ โอ้โห เรียกว่า หลายเรื่องเลยของนางนะครับ
There is one player that scares me.
ก็ใคร
Who? The Russian.
เป็นแฟนน้องเขาแล้ว แล้วก็อยากจะ แบบยังไงอะ
He is a world champ.
อยากจะเป็นแฟนคลับที่ดี ก็ต้องไปดูให้ครบทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ผลงาน ของน้องเนี่ย
I'm supposed to cut a Russian, but what I want
ยังมีอีกนะครับ
is a drink.
ที่จะเข้าฉายนะ ครับ
I'm worried about you.
คือมีที่ถ่ายไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มีจะเข้าฉายอีก มีทั้ง The Northman นะครับ แล้วก็มี Wizzy Bat นะครับ จริงๆ มีประมาณ 3-4 เรื่องที่เป็นแบบว่าประกาศมา แล้วก็มีทั้งถ่ายอยู่ นะครับ ถ้ามีหนังใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอามารีวิวแน่นอนครับ โดยเฉพาะหนังของน้องอัญญานะครับ เพราะว่าตอนนี้นางคือกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ต้องบอกว่าจริงๆที่น่าลุ้นรางวัลเนี่ยน่าจะเป็น Queen's Gambit นี่แหละที่แบบ แต่ถ้ามีรางวัลอะไรประกาศ แล้วก็น้องได้รับรางวัลเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ในเพจนะครับ ใครยังไม่ติดตามเพจเราก็ไปติดตามได้ครับที่ Movie Wanderer นะครับ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยใน Facebook นะครับ ก็จะมีผมจะแชร์ข่าวแชร์อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ จะได้ติดตามข่าวสารกันได้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วย เจอกันต่อไปใน Known For EP หน้าครับผม สวัสดีครับ